ได้เห็นราคากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Toyota Yaris ATIV HEV ครับหรือ Yaris ATIV ตัวซีดานที่มาพร้อมกับขุมกำลังไฮบริดประหยัดสุดเนี่ยเกือบ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลย เรียกได้ว่าไม่ต้องงอรถไฟฟ้าเลยถ้าขับได้ตัวเลขนี้กันจริงๆนะครับ Toyota New Yaris ATIV ใหม่ HEV ครับขุมกำลัง หนึ่งจุดห้า เบนซินไฮบริดครับโดยใช้ขุมกำลังแบบเดียวกับ Yaris Cross แต่มีการปรับจูนใหม่หลายรายการด้วยกันนะครับทำให้รถคันนี้ประหยัดสุดเนี่ย ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ Toyota บอกเลยนะว่าไม่ได้มองว่าคู่แข่งจากจีนที่เป็น พี เอช อี วี เนี่ยเป็นคู่แข่งแต่อย่างใดนะครับคนที่จะเลือก พี เอช อี วี เนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะเลือก พี เอช อี วี อยู่แล้ว ส่วนคนที่จะซื้อ Toyota เนี่ยแน่นอนมีเหตุผล support หลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเป็นรถคันแรกเนาะอยากได้ความเชื่อมั่นเรื่องของศูนย์บริการอะไหล่ต่างๆ ความไว้วางใจนะครับรวมถึงความประหยัดและก็การใช้งานง่ายของ Yaris ATIV ที่พิสูจน์แล้วด้วยยอดขายในรุ่นซีดานเนี่ยเดือนละ สี่พัน ห้าพัน คันกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับจะพามาชมรายละเอียดทั้งสองรุ่นย่อยครับ Premium HEV และ GR Sport HEV ครับว่ามีส่วนที่แตกต่างกันอย่างไรขุมกำลังเทียบกับตัวเบนซินแล้วเป็นอย่างไรครับเห็นราคากันแล้วถูกอกถูกใจกันหรือเปล่าไลค์ Subscribe เอาไว้ได้ครับแล้วเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดกันครับ New Toyota Yaris ATIV HEV ครับวางราคาและตำแหน่งเนี่ยอยู่เหนือ Yaris ATIV ตัวที่เป็น ไอ ซี อี หรือว่าสันดาปเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับโดยที่ณปัจจุบันนี้ Toyota Yaris ATIV ในตัว ไอ ซี อี ยังคงขายครบถ้วนทั้ง สี่ รุ่นย่อยครับ รุ่น Sport ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน รุ่น Smart ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน รุ่น Premium หกแสนหกหมื่นเก้าพัน และรุ่น Premium Luxury หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นั่นเองครับมิติตัวถังนะครับในรุ่น Yaris ATIV HEV และ ไอ ซี อี นั้นจะเหมือนกันทุกประการครับ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรครับ สูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ground clearance หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรครับ ขุมกำลังเดิมในรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียงครับ รหัส สาม เอ็น อาร์ วี อี ครับ หนึ่งจุดสอง ลิตร เก้าสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรครับ เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ พร้อม Sequential Shift ขับเคลื่อน สอง ล้อหน้าน้ำมัน อี ยี่สิบ ในขณะที่รุ่นที่เป็นเบนซินไฮบริดนะครับ จะใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี ครับ รหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ ครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินครับ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรครับ มอเตอร์ไฟฟ้า แปดสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรครับ ทำงานร่วมกันแล้วจะมีพละกำลังรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ทำงานจับคู่ร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับ sizing เดียวกับใน Toyota Yaris Cross เลยคือ ศูนย์จุดเจ็ดหก กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนล้อหน้าน้ำมันถึง อี ยี่สิบ ครับ แต่ว่าเคลมอัตราสิ้นเปลืองของรุ่นไฮบริดเนี่ยเอาไว้สูงถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับ มีขนาดถังน้ำมันที่เล็กลงจากรุ่นเบนซินครับ จาก สี่สิบ ลิตร เหลือ สามสิบหก ลิตรนั่นเองครับ แล้วก็น้ำหนักตัวรถในรุ่นไฮบริด เอช อี วี นั้นจะมีน้ำหนักที่มากกว่าในรุ่นสันดาป หนึ่งจุดสอง ลิตร อยู่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด กิโลกรัมในรุ่นสันดาป หนึ่งจุดสอง ลิตร และ หนึ่งพันห้าร้อยแปด กิโลกรัมในรุ่น หนึ่งจุดห้า เบนซินไฮบริดครับ สำหรับ New Toyota Yaris Ativ เอช อี วี ครับ ทาง Toyota ก็คาดการยอดขายในปีแรกนะครับ ตั้งแต่สิงหาคมนี้ไปจนถึงกรกฎาคมปีหน้าอยู่ที่ สองหมื่น คัน หรือเฉลี่ยเดือนละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คันนะครับ ในขณะที่เป้าของรุ่น Yaris Ativ ในรุ่นสันดาปเนี่ยมีคาดการอยู่ประมาณ สามพัน กว่าๆ สามพันเจ็ดร้อย ครับ แต่ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากรกฎาคมที่ผ่านมา Yaris Ativ ในรุ่นสันดาปนั้น สามารถทำยอดส่งมอบต่อเดือนไปสูงถึง สี่พันเจ็ดร้อย คันเลยทีเดียวครับ โดยสัดส่วนการขายนะครับ ระหว่างรุ่นสันดาปและรุ่นไฮบริดครับ เมื่อการขายเนี่ยยอดทรงตัวแล้ว รุ่นสันดาปจะถือสัดส่วนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่รุ่นไฮบริดเนี่ยจะถือสัดส่วนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าคนที่มองเรื่องความคุ้มค่าของตัวรถนะครับ รุ่นสันดาปก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า ในขณะที่คนที่อยากได้อัตราสิ้นเปลืองที่ยอดเยี่ยมขึ้นนะครับ ความเงียบในห้องโดยสารที่มากขึ้น อัตราเร่งที่มากขึ้น ตัวรถที่ขับสนุกมากยิ่งขึ้นเนี่ยตัวไฮบริดครับก็จะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ในฐานราคาที่สูงขึ้นไป รวมถึงยังมีรุ่น GR Sport ที่มีการปรับเรื่องของช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังนะครับ สปริงโช้คที่แข็งขึ้นมีความแน่นขึ้น Aero Part นะครับที่ช่วยเรื่องของการยึดเกาะให้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และพวงมาลัย อี เอส พี ที่มีการจูนใหม่ด้วยครับ New Toyota Yaris Ativ เอช อี วี ครับจะมีการปรับปรุงในเรื่องของดีไซน์รายละเอียดบางจุดเนาะคือถ้าเดินผ่านไวๆเนี่ยคุณแยกไม่ถูกหรอกครับว่าคันไหนคือสันดาปเบนซิน คันไหนคือไฮบริด หนึ่งจุดห้า เอช อี วี นะครับ เพราะว่าหน้าตาภายนอกเนี่ยเขาแทบเหมือนกันทุกประการเลย ยกเว้นจุดหนึ่งครับที่คุณจะสังเกตได้ง่ายมากคือล้อนะครับ ล้อจะเป็นล้อดีไซน์ใหม่ครับ มีความเป็น Aero Wheel และหมุดล้อของเขาครับจะเป็นแบบ ห้า หมุด ในขณะที่รุ่นที่เป็นสันดาปเนี่ยจะเป็นหมุดล้อแบบ สี่ หมุดครับ ซึ่งทางวิศวกรคนออกแบบเนี่ยของ Toyota บอกว่าตัวหมุดล้อเนี่ยครับไม่ได้แบบใช้แทนกันได้กับตัว Toyota Yaris Cross นะครับ เป็นล้อที่ดีไซน์มาเฉพาะของตัว Ativ เอช อี วี เลยครับ แต่เรื่องของเบรกนะครับ จานเบรกต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว Ativ เอช อี วี ตัวสันดาปปกติครับ ในรุ่น เอช อี วี Premium ครับ หรือว่ารองท็อป Hybrid เนี่ยก็จะมีกระจังหน้าด้านบนครับ เป็นโครเมียมรมดำ อันนี้ถือว่าสวยเลย แม้จะอยู่กับตัวถังที่เป็นสีเทาหรือสีเทาเข้มก็ตามครับ ก็ยังดูโดดเด่นขึ้นมา กระจังหน้าด้านล่างเป็นสีเทาเข้มเมทัลลิกครับ มีคิ้วขอบหน้าต่างนะครับที่เป็นโครเมียมรมดำครับ กระจกบานหน้าเหมือนกับรุ่นปกติเลยครับ คือเป็น acoustic glass ไฟเลี้ยวหลัง Sequential ล้อ สิบหก นิ้วดีไซน์ใหม่ครับ กันชนด้านหลังเป็นสีเทาเข้มเมทัลลิกครับ ภายในของตัวรถเนี่ยจะตกแต่งมาในสีดำตัดกับสีเทานะครับ ตัวเบาะของเขาเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ที่คุณจะเห็นว่า มีความเล่น two-tone นะ เป็นสีเทาอ่อนเทาเข้ม หรือว่าจะบอกว่าเป็นสีเทากับสีอมอมฟ้าเนี่ยก็คงไม่ผิดนักนะครับ โดยการเดินตะเข็บก็จะเป็นการเดินตะเข็บสีเทานั่นเองครับ มือเปิดประตูภายในของเขาจะเป็นสีเงินนะครับ การตกแต่งภายในของตัวรถนะครับ การตกแต่งพวงมาลัยต่างๆ ก็จะเป็นสีเทานะครับที่จะตัดขึ้นมาจากตัวรถที่เป็นสีดำ เบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ ยังคงไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางสำหรับที่นั่งด้านหลังมาให้ครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้ ยู เอส บี ด้านหลังเป็น ยู เอส บี เอ สองตำแหน่งครับ แล้วก็ด้านหลังเบาะคู่หน้าทั้งสองตำแหน่งเนี่ยจะมีช่องใส่เอกสารมาให้เรียบร้อยเลยครับ กระจกนะครับจะอัตโนมัติขึ้นลงเนี่ยในเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้น หน้าจอเรือนไมล์ของ Yaris ATIV HEV ครับยังคงใช้หน้าจอเรือนไมล์ เจ็ด นิ้ว ที เอฟ ที แต่จะมีการแสดงผลดีไซน์ใหม่เพิ่มเข้ามาคือเรื่องของระบบการชาร์จ การใช้ Eco การใช้ Power หรือว่าหน้าจอระบบการทำงานไฮบริดของเขานั่นเองครับ ส่วนหน้าจอกลางของเขาจะมีการขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นจากเดิมครับ เป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ มีความเป็นหน้าจอลอยตัวที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่ interface ด้านในยังเหมือนกับรุ่นสันดาปทุกประการครับ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบ Wireless แล้วเป็นที่เรียบร้อยในรุ่นนี้นะครับ รวมถึงมี Wireless Charger มาให้แล้วเช่นเดียวกันครับ ยู เอส บี นะครับ ด้านหน้าจะเป็น ยู เอส บี เอ หนึ่งตำแหน่ง และ ยู เอส บี ซี หนึ่งตำแหน่ง ซึ่งจุดนี้ครับจะต่างกับรุ่นสันดาปที่จะเป็น ยู เอส บี เอ หมดเลยทั้ง สี่ ตำแหน่งนะครับ คันนี้ได้ลำโพงมา หก ตำแหน่ง แล้วก็ที่สำคัญครับในรุ่น เอช อี วี คันนี้เพิ่มเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มาแล้วด้วย จริงๆ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับตอน City เนาะ City หนึ่ง ลิตรเทอร์โบนะครับ City eHEV Hybrid เนี่ยตัวเทอร์โบก็ยังคงเป็นเบรกมืออยู่นะ ดึงกันเอานะครับ ส่วนตัว Hybrid eHEV ของ Honda City เนี่ย คุณก็จะได้เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มาแล้วด้วย กระจกหลังครับใน Yaris ATIV เนี่ยยังคงเป็นตัดแสงอัตโนมือ มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้า ดี วี อาร์ มาให้ครับ มีเรื่องของกล้องรอบคันมาให้ ระบบปรับอากาศครับ เป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติมาพร้อมกับกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และตั้งแต่รุ่นพรีเมียมนะครับ คุณจะได้ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสีครับ กดเปลี่ยนกันแบบ manual เลย กดไล่เอาได้เลย อยากได้สีไหนนะครับ วนหน้าวนหลังกันตามสะดวกเลยครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของเขานะครับ อาร์ ซี ที เอ นะครับ Rear Cross Traffic Alert Blind Spot Monitoring กล้องรอบคันมีนะครับ มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้า มีถุงลม หก ตำแหน่งนะครับ ตัว Safety Sense เนี่ย Lane Keeping Control นะครับ เป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามา ทำงานร่วมกับ Dynamic Radar Cruise Control with All Speed ครับผม คือจะช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ในขณะที่เราใช้ Adaptive Cruise Control with All Speed ด้วย Pre-Collision System นะครับ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนมีนะครับ Lane Departure Warning ครับ เตือนเมื่อรถออกนอกเลนและดึงกลับอัตโนมัติ อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ Front Departure Alert ครับ เตือนเมื่อคันข้างหน้าเคลื่อนที่ Pedal Misoperation Control ครับ ป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี Automatic High Beam ครับ พวกนี้มีมาให้ตั้งแต่ในรุ่นสันดาปแล้วนะครับ โดยที่ในรุ่น Hybrid เอช อี วี เนี่ยจะเพิ่มเรื่องของ Lane Keeping Control เข้ามานั่นเองครับ และด้วยความเป็น ดี เอ็น จี เอ Platform ครับ หรือ Daihatsu New Global Architecture Platform เนี่ย ถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มก่อนหน้าที่เคยใช้ใน Toyota Yaris ATIV นะครับ ดี เอ็น จี เอ เนี่ยเขาก็จะมีน้ำหนักเบานะครับ ประหยัดขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักกระดองด้านบนเนี่ยที่เบาลงเมื่อเทียบกับโฉมก่อนหน้านะครับ มีการเก็บเสียงที่ดีมากขึ้นนะครับ จากฉนวนซับเสียงด้านข้างที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ กระจกบานหน้า Acoustic Glass นะครับ กระจกข้างหนาขึ้นกว่าเดิม ใต้รถมีฉนวนซับเสียงตั้งแต่แดชบอร์ดหน้ายันท้ายรถเก็บเสียงดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ รวมถึงนะครับที่ต้องบอกกันก็คือในตัวไฮบริดเนี่ยการเก็บเสียงในตัวรถจะดีขึ้นจากการทำงานของระบบไฮบริดนะครับที่เครื่องยนต์จะติดน้อยลงนะครับ แต่ว่าในรายละเอียด detail จริงๆนั้น ระหว่างตัวห้องเครื่องนะครับกับตัวห้องโดยสารเองเนี่ย Toyota บอกว่าจริงๆแล้ว Toyota มีการเพิ่มจุดซับเสียงในบริเวณนั้นเข้ามาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีผลหรือมีนัยยะสำคัญกับเรื่องของการเก็บเสียง แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าในรถเนี่ยเก็บเสียงดีขึ้นนะครับ เพียงเพราะว่าการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยมันน้อยลงนะครับ และใช้การขับเคลื่อนที่มอเตอร์เนี่ยรวมถึงการเลี้ยงระบบไฟในระบบไฮบริดเนี่ยนะครับที่มาเลี้ยงแอร์เนี่ยทำให้ในตัวรถเนี่ยมันเงียบขึ้นนั่นเอง รุ่นถัดมาครับผม HEV GR Sport ครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่รถในกลุ่ม Eco เนี่ยมีรุ่นแต่งพิเศษแบบ Performance มีการจูนช่วงล่าง มีการจูนพวงมาลัยใหม่นะครับ ให้ match กับสไตล์การขับขี่ของคุณมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นไฮบริดแล้วก็ท็อปสุดแน่นอนของ Line Up Yaris ATIV ด้วยนะครับ มาดูกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนดีกว่าครับ มิติตัวถังของรถคันนี้ครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ โอเค Yaris ATIV ตัว Hybrid Premium เนี่ยมิติตัวถังเท่าตัวสันดาปทุกประการ แต่ว่าตัว GR Sport ครับ ด้วยความที่เขามีชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลังเพิ่มเข้ามาทำให้ตัวรถของ GR Sport ครับ ยาวขึ้นอีก สิบห้ามิลลิเมตรด้วยกัน นอกนั้นมิติความกว้าง ความสูง เท่าเดิมทุกประการนะครับ Toyota Yaris ATIV HEV GR Sport ครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ แล้วก็ part ที่เป็น Aero Part ที่ช่วยเพิ่มในเรื่องของแรงกดตัวรถอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเทียบกับรุ่น HEV ปกติ หรือเทียบกับรุ่นสันดาปปกติด้วยนะครับ มีกระจังหน้ากันชนใหม่ GR Sport ครับ แน่นอนว่าก็มาพร้อมกับเพลทโลโก้ GR Sport ด้วยนะครับ มีสเกิร์ตด้านข้างกันชนด้านหลังครับ มีโลโก้ GR Sport เพิ่มเข้ามา และในรุ่น GR Sport ครับ จะเป็นรุ่นที่มีหลังคาสีดำ และมี สาม สีตัวถังเท่านั้นคือ ขาวหลังคาดำ แดงหลังคาดำ และสีดำนั่นเองนะครับ วงล้อครับจะมีขนาดใหญ่ขึ้นและในคลาสนี้ Eco กลุ่มนี้ Hybrid กลุ่มนี้ ไม่มีใครที่ให้ล้อใหญ่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ไซส์ยางก็ใหญ่ขึ้นด้วยจาก หนึ่งเก้าห้า ครับ จะกลายเป็น สองศูนย์ห้า ครับ รวมถึงรัศมีวงเลี้ยวในรุ่น GR Sport เนี่ยก็จะกว้างกว่าในรุ่นพรีเมียมอยู่เล็กน้อยครับ ประมาณ สี่จุดหก เมตรนะครับ กับ ห้าจุดสอง เมตร และอีกจุดหนึ่งคือคันนี้ครับจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากได้สปอยเลอร์ซิ่งๆนะครับ จะบอกว่า Toyota เนี่ยเขามีชุดแต่งพิเศษนะครับสำหรับรุ่นปกติมาตรฐานเนี่ยสามารถที่จะเบิกสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง สปอยเลอร์หลังครับ ทั้งในแพ็กเกจ GR Sport และแพ็กเกจ Carismo Drift เนี่ยติดตั้งไว้ได้นะครับ ยกเว้นนะรุ่น GR Sport นะครับที่เขาจะมาพร้อมกับชุดแต่งอยู่แล้ว แต่ว่าสปอยเลอร์หลังของตัว GR เนี่ยถือว่าสวยใช้ได้เลย แล้วจะบอกว่าทั้ง Carismo Drift นะครับแล้วก็ GR Sport ที่เป็นชุดแต่ง kit พิเศษเนี่ยสามารถซื้อติดตั้งจากศูนย์บริการนะครับและผ่อนรวมกับราคาตัวรถไปได้เลยในราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง พอพูดถึงชุดแต่ง GR Sport นะครับอย่างที่บอกไปว่าทาง Toyota เขาก็เน้นย้ำว่าตัวชุดแต่ง GR Sport เนี่ยมันเป็น Aero Part นะครับที่ช่วยเสริมในเรื่องของแรงกดตัวรถนะครับให้มีแรงกดตัวรถเนี่ยทั้งด้านหน้านะครับที่เป็น part ด้านข้างและสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อขับขี่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงหากเทียบกับรุ่นปกติที่ไม่ใช่ GR Sport นะครับ ภายในตัวรถของรุ่น GR Sport ครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยครับแล้วก็เบาะต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกับตัว HEV Premium อย่างชัดเจนเพราะว่าเขามาดำหมดเลยและจุดที่เป็นสีเทาอ่อนหรือว่าสีฟ้าในรุ่น Premium นะครับเขาก็จะเป็นวัสดุหนังกลับด้วยนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยทั้งหนังกลับทั้งตัวเบาะที่เป็นหนังก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ทั้งหมดนะฮะ มือเปิดประตูด้านในก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับโลโก้ GR Sport เนี่ยก็จะมีที่เบาะและก็ที่พวงมาลัยเพิ่มเข้ามาครับโดยที่เบาะเนี่ยเขาก็จะอยู่บนพนักพิงศีรษะนั่นเองครับและอย่างที่บอกไปในรุ่น GR Sport นั้นนอกจากการปรับเปลี่ยนดีไซน์ตกแต่งรอบคันแล้วยังมีเรื่องของการปรับการขับขี่ให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยด้วยการปรับช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังพวงมาลัยจูนพิเศษเฉพาะ GR Sport เท่านั้นครับคอยสปริงของเขาเนี่ยจะมีความแข็งขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นปกติเนี่ยด้านหน้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้านหลัง เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจุดนี้ครับ Toyota บอกว่าช่วยในเรื่องของลดอาการโคลงตัวขณะเข้าโค้งครับแกนโช้คเองมีขนาดแกนกลางที่ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความมั่นใจและความคล่องตัวในการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้นครับรวมถึงไซส์ยางที่ใหญ่อย่างที่บอกไปนะครับจาก หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ เป็น สองศูนย์ห้าทับห้าสิบ Max สิบเจ็ด เนี่ยมันก็ให้การยึดเกาะที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยและพวงมาลัยไฟฟ้า อี เอส พี ครับที่ให้ความแม่นยำนะครับและให้ความกระชับในการตอบสนองของพวงมาลัยมากกว่าในรุ่น HEV Premium รวมถึงครับในรุ่นนี้เป็นเกรดที่มาพร้อมกับลำโพง Pioneer แปด ตำแหน่งด้วยครับ ตัวรถนะครับยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างที่หลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่มมาในรุ่น HEV แต่อย่างใดนะครับแต่มีมาตั้งแต่รุ่นสันดาปแล้วคือการแบ่ง partition ใน trunk เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยที่เขาจะมีการแบ่ง partition แบบเผื่อคุณอยากซ่อนของไงเขาคิดว่าสาวๆเนี่ยนะครับด้วยความที่คนออกแบบเขาเป็นสาวๆเป็นวิศวกรสาวๆด้วยเนี่ยเขาคิดถึงสาวๆว่าเฮ้ยการที่เก็บของเนี่ยไม่อยากให้คนเห็นว่ามันรกๆอ่ะ มันก็เลยเป็นรถที่สามารถแบ่ง partition การเก็บของในพื้นที่สัมภาระด้านหลังเป็น สอง ส่วนได้ แล้วก็มีช่องซ่อนของมาให้ด้วยครับ รวมถึงกระจกแต่งหน้านะที่เป็นบานใหญ่มากๆในฝั่งผู้ขับขี่ แต่นะครับตัวกระจกเนี่ยก็จะมีแค่ฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้น ฝั่งผู้โดยสารไม่มีนะครับ แล้วก็จะไม่มีไฟส่องสว่างที่กระจกแต่งหน้าด้วยครับ รวมถึงไฟส่องสว่างในห้องโดยสารทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสีแบบ warm white หมดเลย ไม่ใช่โทนเหลืองนะครับ อันนี้เขาอาจจะคิดมาแล้วหรือเปล่านะว่ามันต้องสว่างเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันจะได้แบบชัดๆ สีเหลืองมันหลอก อันนี้ผมไม่รู้นะ สาวๆ คอมเมนต์กันได้นะครับ ปัจจุบันครับ Toyota Yaris ATIV เนี่ยตั้งแต่มีคำว่า Yaris ATIV มานะครับ Toyota ขายไปแล้วมากกว่า สองแสนแปดหมื่น คันครับ แต่ถ้าเป็นเจนใหม่ที่เราเห็นกันอยู่ Yaris ATIV ตัวที่เป็น ดี เอ็น จี เอ Platform ขายไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คันนะครับ แล้วก็ในปีแรกนะครับ รุ่นไฮบริดเนี่ยทาง Toyota ก็คาดหวังยอดขายไว้ที่ สองหมื่น คันนั่นเองครับ โดย Toyota มองว่าสัดส่วนยอดขายในรุ่นไฮบริดนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ไอ ซี อี จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังแบบคนให้ความตอบรับดีนะครับ สัดส่วนช่วงแรกอาจจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ โดยมองกลุ่มลูกค้าที่เขามองเรื่องความคุ้มค่า ความ practical นะครับ การใช้งานที่ง่าย อัตราสิ้นเปลืองที่เคลมเอาไว้แบบแทบจะ หนึ่ง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง บาทเลยด้วยซ้ำนะครับ ทำให้ส่วนต่างการใช้รถ Hybrid เอช อี วี ที่เข้าถึงได้ง่าย อย่าง Yaris ATIV เนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็จริงๆ กิโลละบาทเนี่ยมันแทบจะเทียบกับรถ บี อี วี ได้เลยในเรื่องของค่าไฟนะครับ ยิ่งถ้าเป็น บี อี วี ชาร์จตู้นอกบ้านเนี่ยมันก็จะยิ่งแพงกว่านี้ด้วยนะครับ Toyota ยังคงตอกย้ำว่าจะไม่แข่งขันเรื่องราคาเหมือนคู่แข่งที่เขาพยายามแทงเข้ามานะครับ แล้วก็มองเรื่องการดูแลลูกค้าไปตลอดอายุการใช้งาน เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อรถวันนี้และเอารถถูกแล้วจบวันนี้อย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของความคุ้มค่าตลอดอายุการใช้งานของตัวรถ ทั้งเรื่องของความอุ่นใจของลูกค้า เรื่องของสต็อกอะไหล่ การให้บริการของศูนย์บริการ Toyota ที่มีมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศนะครับ และรถรุ่นนี้เนี่ยแน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องสต็อกเลย ปกติ Toyota รถที่ขายในประเทศไทยเนี่ยวิ่งอะไหล่เขาบอกว่าเคลมอยู่ประมาณวันสองวันอะไหล่ก็จะถึงศูนย์บริการใกล้บ้านท่านแล้วนะครับ และยังเป็นรถที่มีการส่งออกไปมากกว่า ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลกด้วย ฉะนั้นเรื่องอะไหล่เรื่องศูนย์บริการเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าเป็นห่วง และคนที่จะซื้อ Toyota Yaris ATIV ก็คือคนที่จะซื้อ Toyota Yaris ATIV อยู่แล้ว ไม่ได้มองว่าแบรนด์จีน แบรนด์ใหม่ที่เขาเป็นขุมกำลังรูปแบบใหม่ๆมา จะมาเป็นคู่แข่งของ Toyota Yaris ATIV หรือ Yaris ATIV เอช อี วี แต่อย่างใดครับ และนั่นครับคือรายละเอียดสเปคของ New Toyota Yaris ATIV เอช อี วี ทั้ง สอง รุ่นย่อยครับ คือ HEV Premium และ HEV GR Sport นั่นเองครับ ณ ตอนนี้ที่เคนลงเสียงเนี่ยมันยังไม่รู้ราคานะครับ แต่ราคาเนี่ยจะมาแล้วแน่นอนตอนที่คลิปนี้ลงไป คุณผู้ชมว่าน่าสนใจหรือเปล่า ความคุ้มค่าที่ได้มาในเรื่องของความประหยัดที่มากยิ่งขึ้นเทียบกับตัว หนึ่งจุดสอง เบนซินนะครับ หรือคุณผู้ชมมองว่า หนึ่งจุดสอง เบนซินก็พอแล้วไม่ต้องรุ่นไฮบริดก็ได้ หรือก็มีคนที่รู้สึกว่าอยากได้ความประหยัดด้วยในขณะเดียวกัน ก็แรงมากยิ่งขึ้น กระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น เดินทางต่างจังหวัด ใช้งานในชีวิตประจำวัน ปลอดภัย มั่นใจมากยิ่งขึ้น ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวจะมีคลิปนะครับที่พาชมทั้งรุ่น HEV Premium และคลิปที่พาชม HEV GR Sport ตามมาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็รอชมกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ